เพื่อนๆ ได้ดูข่าวไหมครับ ตอนนี้โควิด ฟื้นนะครับ กลับมาแพร่ระบาดใหม่ ต้องสวมหน้ากากล้างมือนะครับ แล้วก็ยืนและอยู่ระยะห่าง อยากรู้ไหมครับว่าภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไรครับ ติดตามเลยครับ โรคโควิด สิบเก้า ภาษาอังกฤษก็คือ COVID สิบเก้า disease COVID สิบเก้า disease ก็คือโรคโควิด สิบเก้า ภาษาอังกฤษก็คือ COVID สิบเก้า disease COVID สิบเก้า disease โรคโควิด สิบเก้า ล้างมือ ภาษาอังกฤษก็คือ wash your hands wash your hands แปลว่าล้างมือนะครับ ล้างมือ ภาษาอังกฤษก็คือ wash your hands wash your hands แปลว่าล้างมือนะครับ ล้างมือ สวมหน้ากาก ภาษาอังกฤษก็คือ put on mask put on mask แปลว่า สวมหน้ากาก สวมหน้ากาก ภาษาอังกฤษก็คือ put on mask put on mask แปลว่าสวมหน้ากากนะครับ แปลว่าสวมหน้ากาก ยืนอยู่ระยะห่าง ยืนห่างกันนะครับ ประมาณเมตรหนึ่ง ภาษาอังกฤษก็คือ stay apart stay apart หรือ keep your distance stay apart หรือว่า keep your distance อยู่ให้ห่างกัน เว้นระยะห่าง อยู่ให้ห่างกัน เว้นระยะห่าง ภาษาอังกฤษก็คือ stay apart keep your distance stay apart keep your distance.